ดูดวงจากตำราพรหมชาติ คนเราจะมีชะตาชีวิตที่ยากจน ร่ำรวย ข้นแค้น หรือสุขสบายเพียงใดนั้น โบราณเชื่อกันว่าเป็นเพราะพรหมลิขิต ซึ่งเราชาวพุทธก็มักจะรู้จักกันดีในความหมายของคำว่ากรรมกำหนด การรู้ดวงชะตาตนเองก็เป็นเสมือนการไขรหัสชีวิต เพื่อเตรียมตั้งรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น รู้ช่วงจังหวะของการก้าวและการถอยเป็นอย่างดี ซึ่งตำราการพยากรณ์ที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ก็คือตำราพรหมชาติ โดยได้บอกเล่ารายละเอียดดวงชะตาชีวิตของคนวันต่างๆไว้แตกต่างกันดังนี้ ชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันศุกร์ตามปีเกิด โหราจารย์ได้ทำนายถึงชะตาชีวิตของคนเกิดวันศุกร์ในแต่ละปีไว้ว่า คนเกิดวันศุกร์ปีชวด มีโชคในด้านบริวาร คนรับใช้ดี มีความซื่อสัตย์ โกรธง่ายหายเร็ว บางครั้งพูดไม่คิด ทำให้บริวารหนีหาย งานบางอย่างต้องปล่อยให้บริวารบริหาร จึงจะดี คนวันศุกร์ปีฉลู สุขภาพไม่ค่อยดี ขี้โรค หรือไม่ก็พลัดพรากจากพ่อแม่ อาภัพอับโชค เหนื่อยกายลำบากใจ ไม่สู้ดี พึงเก็บงำอดออมทรัพย์ให้ดี อย่าจับจ่ายพร่ำเพรื่อ จึงจะมีความดีความก้าวหน้า เมื่อน้อยพึงศึกษาหาความรู้ให้มาก จึงจะเลี้ยงชีพได้ไม่ลำบาก คนเกิดวันศุกร์ปีขาน ได้แก่เสือตกเหว พึ่งพาใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองอยู่ร่ำไป ชีวิตจะพบอุปสรรคมากมาย เหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา แม้จะแก่วัยก็มิได้พัก ลำบากกายใจ ต้องขยันและอดทนให้มาก จึงพอเอาตัวรอดได้ และไม่พึงละการทำบุญก่อกุศล เพื่อเป็นทุนหนุนทางใจ คนเกิดวันศุกร์ปีเถาะ มีใจอบอ้อมอารี มีบริวารมาก สุขกายสบายใจ มีวาสนาสูง ถือเหตุผล ใจกว้าง มีลักษณะของผู้นำ ทำการสิ่งใดมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนให้ประสบความสำเร็จ คนเกิดวันศุกร์ปีมะโรง มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนให้ลำบาก ทำมาหากินคล่อง มีความสันโดษ รักความสงบ พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ สุขภาพที่ไม่ดี มักเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นพึงดูแลเอาใจใส่ในด้านสุขภาพร่างกายให้มาก คนเกิดวันศุกร์ปีมะเสง มีสติปัญญาเป็นเลิศ ใฝ่ในการศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะความรู้ทางด้านศาสนา เชื่อถือโชคลาง ใจบุญ มีคุณธรรม มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดีในทางศาสนา คนเกิดวันศุกร์ปีมะเมีย ตกม้ากำพร้า ไร้ญาติพี่น้องต้องพึ่งพาตัวเองอาศัยตัวเองเป็นกำลัง ดวงไร้ผู้อุปถัมภ์ แม้กำลังจะสิ้นใจก็มิอาจร้องขอความเมตตาจากใครได้ ต้องพยายามเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่นก่อน ลดการเห็นแก่ตัว เพราะถ้าอยากให้คนอื่นช่วยก็ต้องช่วยคนอื่นก่อน ทำสิ่งใดต้องทำให้จริงจัง อย่ารวนเร ควรทำแต่การงานที่ตัวเองถนัดและชำนาญ คนเกิดวันศุกร์ ปีมะแม อาภัพอับโชค ทำคุณกับใครเขามองไม่เห็น จะลำบากเพราะทำใจกว้างช่วยคนอื่น เพื่อรักษาเกียรติเป็นส่วนใหญ่ พึงอยู่เบื้องหลังอย่าออกนอกหน้า ไม่ควรรีบเป็นผู้ประกันให้คนอื่น หากลดนิสัยใจร้อนใจใหญ่เกินไปจะได้ดี คนวันศุกร์ ปีวอก มีเชาวน์ปัญญาไว เรียนรู้อะไรได้เร็ว มีเสน่ห์ วาสนาดี เจ้าสำราญ ชอบสนุกสนาน มีพรสวรรค์ในการพูดจาให้คนหลงรัก ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อต่างประเทศดี คนวันศุกร์ปีระกา ทำมาหากินได้พอยาไส้ มีลาภลอยบ้างเล็กๆน้อยๆ ชอบสำเริงสำราญท่องเที่ยวกลางคืน ให้หลีกเลี่ยงการพนันโดยเด็ดขาด ควรหมั่นเก็บหอมรอมริบ จึงจะมีสุขตามสมควร คนเกิดวันศุกร์ปีจอ ชีวิตจะเป็นนักพเนจร คล่องแคล่วว่องไว ทำอะไรก้าวหน้าได้เร็ว มีลาภอยู่เป็นนิจ ข้อควรระวังคือการจับจ่ายโดยไม่บรรยะบรรยังจะทำให้เสียทรัพย์โดยใช่เหตุ ชอบอิสระท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจะเจริญก้าวหน้า จะได้ดีในต่างถิ่นต่างบ้านเกิด คนเกิดวันศุกร์ปีกุล ตกหมูป่าขาหัก มักเข็นใจ ไม่สู้ดี มีเรื่องเกี่ยวข้องวนเวียนอยู่กับคดีความ ถึงแม้จะสามารถพาตัวรอดได้ แต่ก็ไม่เสมอไป ฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎหมาย ระมัดระวังเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายให้จงดี ชะตาชีวิตคนเกิดวันศุกร์ โบราณท่านผูกเป็นคำกลอนไว้ดังนี้ หญิงชายผู้ใดเกิดในวันศุกร์ บ่มีใดทุกข์ ซื่อสัตย์ทุกประการ เพื่อนฝูงญาติกามักมาเที่ยวผลาญ แต่ว่าวงวานไม่สู้มีมาก เมื่อน้อยนั้นหนาท่านว่าลำบาก ตกไร้ได้ยากแทบสิ้นชีวี ต่อแก่ชราจะเทียมเศรษฐี สมบัติเปรมปรีเป็นที่สถาพร จะเป็นกำพร้าบิดาตายก่อน ได้ทุกข์ได้ร้อนสองครั้งมั่นคง ถ้าพ้นแต่นั้นสมบัติยืนยง ครอบครองมั่นคง ไร้โรคโศกี มักบ่นมักด่า มักว่าจู้จี้ โกรธร้ายเต็มที่ ไม่คิดเราเขา